ช่วงนี้ในช่วงต่อไปนี่เรามาดูฤกษ์งามยามมงคลสัปดาห์นี้เราสามารถจะทำ อะไรดีๆบ้างนะครับ แผนภาพขึ้นมาเนี่ย สัปดาห์นี้เนี่ย อันนี้เรื่องฝนเหมือนกันวันพุธที่15เราพูดหน่อยเราพยากรณ์มาในช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักที่ภาคใต้เลยใช่ไหมฮะ
ครับภาคใต้ฮะ
นะครับในภาคใต้เนี่ย
ชัดเจนนะครับเราบอกว่าฝนตกภาคใต้ในแถบภาคใต้นะไม่ได้บอกว่าทางภาคอื่นนะฮะ
ใช่ใน
ในความเป็นจริงก็คือปัจจุบันก็คือพัทลุงกำลังเจออ่วมอยู่นะฮะ
ครับอันนี้เราก็ดูมาเป็นปีอากาศหนาวเราก็ดูมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ในปฏิทินโหราศาสตร์ไทย DuangPrakasitBook ปี54เนี่ย
ฮะ
2554แล้วก็บอกว่า
บอกล่วงหน้าอย่างนี้หมด
ปีหน้านะครับแล้งจัดนะครับหนาวจัดแล้งจัดหนาวจัดนะครับบอก
แรงจัดนะฮะ แรงจัดหนาวจัด
มาล่วงหน้าเลยเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชลประทานการเกษตรนะหรือ
หรือว่าพลังงานการไฟฟ้า
พลังงานการไฟฟ้านี่ต้องเตรียมตัวให้ดีใช่
นะฮะ การผลิตการไฟฟ้าจะมีผลในเดียนะฮะ
นะครับน้ำในเขื่อนนี่จะแห้งถึงขั้นปั่นไฟไม่ได้เลยนะครับอันนี้เราก็บอกความดีนะครับโอ้วันจันทร์นี่อาจารย์ ห้ามหมดเลย
ห้ามอย่างนี้นี่นะฮะถือว่าเรียกว่าก็เท่ากับทำการมงคลอะไรไม่ได้เลย
ครับ
นะฮะ
ผ่าคลอดห้าม
ก็เท่า ฮะก็เรียก
แต่งงานห้าม
แต่งงานห้ามนะฮะไม่เป็นมงคลนะฮะอัคคีภัยด้วยนะฮะ
อัคคีภัยเนี่ยเราจะบอกว่าโดยเฉพาะพวกที่ทำงานเกี่ยวกับแก๊สนะครับแก๊สเนี่ยระหว่าง
ใช่ฮะ ฮะ
สัปดาห์วันศุกร์เนี่ยโอ้โหก็มี
ครับ
ดีนะฮะ
การมีดีหลายเรื่องครับการออกรถนะฮะการวางศิลาฤกษ์หรือการก่อสร้างการตั้งเสาเอกนี่นะฮะ ขอเรียนต่อท่านผู้ชมนิดหนึ่งว่า ผมมีคำถามจากท่านผู้ชมนะฮะมาจากหลายทางนะฮะมาจากหนังสือมาจากทางโทรศัพท์มาจากเว็บไซต์นะฮะ
ครับ
บอกให้รู้ว่าถามให้รู้ว่าเอ๊ะวันศุกร์ที่เขาห้ามสร้างบ้านทำไม นางไปทีนี้บอกว่าให้สร้างบ้านได้ วันศุกร์บอกว่าเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวสุขนะจริงไหมครับจริงไหมครับ
นะ ไม่จริงครับขอเรียนท่านผู้ชมว่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับนั่นแค่เป็นคติความเชื่อนะเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเป็นความรู้สึกส่วนตัว
เหมือนวันอาทิตย์บอกร้อน
วันอาทิตย์ร้อน โลกนี้ถ้าไม่มีวันอาทิตย์ไม่มีดาวอาทิตย์นี่นะฮะ
มีดีพระอาทิตย์เนี่ยไม่มีพลังงานให้
ไม่มีพลังงานทั้งหมดใช้ไม่ได้นะฮะ
ครับ
ต้องเข้าใจขอที่ท่านผู้ชมฝากไว้ด้วยว่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับ
ครับ